ประกาศจากเมืองลิเวอร์พูลลูกครึ่ง ประกาศจากเมืองลิเวอร์พูลลูกครึ่ง ผู้ซึ่งที่ไปอยู่ประเทศอังกฤษ เคยเหยียบสนามเวมบลีย์มาแล้ว บักสมศักดิ์ บักสมศักดิ์มึงว่ามึงรักแมนยูจริงเหรอ ถ้ามึงจำกูได้ รับรองว่ามึงมันแน่ ไม่ว่าจะเป็นผีแดง ผีลาย หรือแม้กระทั่งเขย่งก้าวกระโดดยิง ไม่ว่าจะเป็นหกรูโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่ มึงมั่นใจแค่ไหนบักสมศักดิ์ที่ว่าชอบลิเวอร์พูล มึงเคยได้ยินหรือเปล่าฉายา บ้านโกยโอลิเวอร์โดนเตะในสำรับข้าว งานนี้มึงมันแน่ มึงไปเจอคลิปอะไรดีๆ ถ้ามึงได้ดูกูจัดคลิปให้แล้ว โดยแชมป์พิรพล กูเล่นฟุตบอลกูเตะแม้กระทั่งขาลูกกู มึงจำไว้บักสมศักดิ์ นี่คือเสียงของผู้พิทักษ์ หรือว่าลิเวอร์พูลคู่คุณธรรม ฆ่ามัน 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 ลูกหนึ่งยังไม่พอ ลูกสองยังไม่พอ ลูกสามยังไม่พอ บักสมศักดิ์ นี่คือสารจากลูกศิษย์อาจารย์มาลีนนท์ เดี๋ยวมึงจะได้รู้จักว่ากูเป็นใคร ไอ้สมศักดิ์นักพากย์ช่องสาม กูนี่แหละ
รักนะจุจุ๊บ